นับเป็นบุญ คุณที่ยิ่งใหญ่
ต่อแต่นี้ไป คอยตั้งใจฟัง นี่แหละหลัก ปฏิบัติพุทธศาสนาต้องแน่นอนจับตัววางตายอย่างนี้ไม่เลอะเลือนเหลวไหล แต่ว่าจะไปทางนี้ต้องหยุด ทางธรรม เริ่มต้นต้องหยุดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งพระอรหันต์ ถ้าไม่หยุดแล้วก็ไปไม่ได้ชัดทีเดียว แปลกไหมล่ะ ไปทางโลกเขาต้องไปกันปราดเปรียวว่องไวคล่องแคล่ว ต้องเล่าเรียนกันมากมาย จนกระทั่งรู้เท่าทันเหลี่ยมโคผู้คนตลอดสาย จึงจะปกครองโลกให้รุ่งเรืองเจริญได้ แต่ว่าไปทางธรรมนี่แปลกหยุดเท่านั้นแหละไปได้หยุดอันเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ พูดเอาเองหรือมีตำรับตำราอย่างไร มีตำรับตำรา เมื่อครั้ง พระบรมศาสดามีพระชนอยู่ ในเมืองสาวัตถี มีพราหมณ์ปโรหิตกนางพรามณี เป็นปโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล คลอดบุตรเอามาคนหนึ่ง เวลาคลอดออกมาแล้วกลางคืนสตราอาวุธในบ้านมันลุกเป็นไฟไปหมด พ่อเป็นพราหมณ์เฒ่าด้วยเป็นครูเป็นเป็นพราหมณ์ครูพระเจ้าแผ่นดินด้วย กนกตกใจนี่มันเรื่องอะไรกัน ตรวจโหราพุทธาเท่าสำหรับตำราดูโอ้ลูกชายเราเกิดมานี่จะเป็นคนร้าย จะเป็นโจรร้ายจะฆ่ามนุษย์มากมายรู้ทีเดียวได้ตำราของเขา มีโอกาสไปทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลพระพุทธเจ้าข้าลูกของข้าพระพุทธเจ้าคลอดออกมาจะต้องเป็นคนฆ่ามนุษย์ซะแล้วจะฆ่ามนุษย์มากด้วย จะควรเอาไว้หรือจะปลงพระชนซะเป็นจะปลงชีวิตซะเป็นประการใดขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาข้าพระพุทธเจ้าขอมอบเรามอบถวายชีวิตแด่พระองค์ บุตรของข้าพระพุทธเจ้า ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลก็คิดว่า ไอ้เด็กเล็กนิดเดียวมันจะเป็นอะไรแต่ว่าเกรงใจพราหมณ์เคารพพราหมณ์นับถือพราหมณ์ด้วย เพื่อจะเอาอกเอาใจพราหมณ์ด้วยก็รู้เหมือนกันพราหมณ์พูดแล้วไม่ค่อยจะผิด ก็ตะกิดตะขวงใจอยู่เหมือนกันเอาไว้เอาไว้เอาไว้ดูก่อนเถอะแกท่านพราหมณ์ ถ้าว่าเมื่อมันเด็กคนเดียวแล้วเมื่อเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราจะฆ่าเมื่อไรมันก็ฆ่าได้ มันจะไปไหนเราปกครองทั้งประเทศ พูดให้พราหมณ์ใจดีซะหน่อย พราหมณ์ก็ตามพระทัยเอาไว้ โตขึ้น โตขึ้น เมื่อพราหมณ์รู้ว่านี่มันจะฆ่าคนเบียดเบียนสัตว์มากนักจะทำยังไง เปลี่ยนเอ่อให้ชื่อซะ ให้ชื่อว่าไอหิงสกุมารกุมารไม่เบียดเบียนใคร <laughs> คืออหิงสกุมารกุมารไม่เบียดเบียนใครแล้วจริงอย่างนั้นด้วย ตั้งแต่เล็กมามันดีนักดีหนาที่เดียวพ่อแม่ก็รักใคร่พระเจ้าประเสนทิโกศลก็รักใคร่ เราเรียนวิชาความรู้ในเม <coughs> ใน ในในทางราชการในทางบ้านเมืองเขานะ่ะไม่แพ้ใคร ปัญญาดีเฉลียวฉลาดว่องไว เรียนเรียนสตราอาวุธเรียนมวย ไม่แพ้ใครเฉลียวฉลาดดีนัก เมื่อได้วิชาสมควรแล้ว ก็ต่อไป จะต้องเป็นคนใช้ของพระราชา เพราะพ่อเป็นปโรหิตของพระราชาอยู่แล้วต้องไปเรียนวิชาให้สูง เรียกว่าวิชาปกครองแผ่นดินปกครองประเทศ ส่งไปเรียนที่สาปาโมคาจารย์ ที่สาปาโมคาจารย์นั้นมีลูกศิษย์ถึงห้าร้อย พราหมณ์ปโรหิตผู้นี้ เมื่อส่งลูกไปเรียนเช่นนั้นก็มอบให้พระกติสาปาโมคาจารย์ ทิสาปาโมคาจารย์ได้ได้ได้รับมอบอหิงสกุมารไว้ก็สอน เป็นอันดิบอันดียังยังกับลูกยังกับเต้า ได้ใกล้เคียงอหิงสกุมารอหิงสกุมารฉลาด ฉลาดดีนักทีเดียว เข้าใกล้ครูแล้วก็ทุกอย่าง ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจหาติไม่ได้ ฉลาดดีนัก อาจารย์รักใครเรียนวิชาก็ไม่แพ้ใครเฉลียวฉลาดทุกอย่าง กำลังร่างกายก็ดี สวยงามก็สวยงาม แปลว่าอาจารย์หลงทั้งห้าร้อยคนรักอหิงสกุมารมากกว่าใครๆลูกศิษย์ทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไม่ได้การถ้าเราไม่ฆ่าอหิงสกุมารแล้วพวกเราโง่ไม่ขึ้นละ มันกดหัวเราหมด เราจะต้องฆ่ามันต้องไว้ไม่ได้ คนโน้นบ้างคนนี้บ้างช่วยกัน หาเรื่องใส่เจ้า ยั่วเจ้าบ้างเย้าเจ้ามั่งพอเจ้าเกะกะเข้าฟ้องอาจารย์พอเจ้าเกะกะเข้าฟ้องอาจารย์หาว่าเกะกะ นักเข้าแล้วก็มันมากเรื่องนักเข้าอาจารย์เห็นด้วยมันดีแต่ต่อหน้าเราตอนนั้นพ้นเราไปแล้วมันข่มเหงเขาอย่างนี้รุกรานเขาอย่างนี้แท้แต่จริงมันมันไปแย่เข้ามัน มันเอ่อมันปั่นขึ้นมันปลุกขึ้นมันแก้ไขให้ชั่วน่ะ มันก็ฟ้องอาจารย์อยู่เสมอมันหนาหูเขาแล้ว ลงท้ายจนกระทั่ง ไอ้ลูกศิษย์คนนี้เอาไว้ไม่ได้ เดือดร้อนนัก มันก็พร้อมกันลูกศิษย์ตอนนั้นมันก็ทูลเรียนเรียนต่ออาจารย์ ให้เอาไว้ไม่ได้ เมื่อเอาไว้ไม่ได้ อาจารย์ก็จะต้องฆ่า อาจารย์ฆ่าจะทำไงฆ่าลูกศิษย์เสียชื่อสิทธิสาปาโมขอาจารย์ ลูกศิษย์เอ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะมากมาย และพวกเรานั้นเป็นกษัตริย์ก็มากไปเรียนวิชาน่ะ ถ้าว่าฆ่าลูกศิษย์แล้วก็เสียชื่อครูทีเดียว จะทำยังไงล่ะ ฆ่าทางอ้อม เรียนวิชาไป พอถึงวิชาบทหนึ่ง ปิดหน้าสมุดทีเดียว ปิดหน้าปึ้ง หน้าตำราปิด ลูกศิษย์ก็ถามทำไมถึงปิดนะท่านอาจารย์ผมอยากศึกษาต่อไป ไม่ได้แล้วแกเรื่องนี้ ตรงนี้แล้วก็ มันเป็นวิชา เรียนเข้าแล้วเมื่อสำเร็จแล้วแล้วก็ มันเป็นเจ้าโลกใช่ไหมแก ถ้าจะเรียนกันจริงๆในวิชานี้แล้วก็ ต้องเอานิ้วมือมนุษย์องคุลีมนุษย์องคุลีของมนุษย์มาพันองคุลี จึงจะเรียนได้ นี่จะจะหาอุบายฆ่าลูกศิษย์นะ พันองคุลีเนี่ยจึงจะเรียนได้ ลูกศิษย์ก็หมดท่า ต้องหยุด ก็พูดกัน ยังไงท่านจะหา องคุลีมาสักพันองคุลีได้ไหมล่ะ ก็พูดกัน จะต้องถ้าจะต้องได้ว่าต้องฆ่ามนุษย์กัน ฆ่ามนุษย์ ไปฆ่าไปมันไม่ทันถึงพันหรอก มนุษย์คนใดคนหนึ่งก็จะฆ่าตัวซะมั่งมันจะไว้ทำไม มนุษย์มันมากด้วยกันนี่ ก็เขาสำเร็จแน่ อาจารย์นึกว่าไอ้นี่ต้องเขาต้องถูกฆ่าแน่เราไม่ต้องฆ่าแล้ว ใช้มือคนอื่นฆ่าเถอะ นี่เหลี่ยมของครูฆ่าลูกศิษย์ อหิงสกุมารนะคอตก เราเกิดมาเป็นในตระกูลพราหมณ์ เป็นครูสอนเขามาบาปกรรมไม่ได้ทำเลยมีศีลบริสุทธิ์ตลอดมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ความชั่วนิดหน่อยไม่ได้กระทำ คราวนี้เรามาเรียนวิชาคราวนี้จะต้องฆ่ามนุษย์ซะแล้ว ถ้าไม่ฆ่ามนุษย์วิชาเราก็ไม่สำเร็จ พูดกับอาจารย์ตกลง ถ้าจะต้องฆ่ามนุษย์ก็ <coughs> ได้นิ้วมือมาพันได้องคุลีมาพันหนึ่งจึงจะเรียนสำเร็จ ตกลงรับปากท่านอาจารย์ ร้องไห้เสียใจเศร้าเศร้าโศกเสียใจต้องเป็นคน <coughs> ลามกเลวทรามฆ่ามนุษย์ละ เป็นคนใจบาปหยาบช้าฆ่ามนุษย์ละ ก็เสียอกเสียใจร้องไห้ที่ไรลำพันนัก ถึงอย่างใด ถ้าว่าไม่เอานิ้วมือมาให้อาจารย์พันหนึ่งไม่เอาไม่เอาองคุลีของมนุษย์มาให้อาจารย์พันหนึ่งท่านก็ไม่บอกวิชาสำเร็จให้เราเมื่อเราเรียนวิชาไม่สำเร็จเราก็เป็นคนชั้นสูงไม่ได้ เป็นเจ้าโลกไม่ได้ ต้องเรียนวิชาสำเร็จจึงเป็นเจ้าโลกได้ เพราะฉะนั้นการเรียนวิชาใดๆเราจะต้องใช้วิชานั้นๆได้นะถ้าเรียนไม่ ใช้วิชานั้นๆไม่ได้เราก็จะเรียนทำไมเสียเวลาเปล่าๆเสียเข้าสุข ต้องเรียนวิชาไหนต้องใช้วิชานั้นได้ละเอาละพึ่งได้เอาละนั่นแหละ วิชานั้นใช้ได้ เหมือนอย่างเราเรียนเราเรียนวิชาวันนี้ เราจะต้องเรียนจริงทำจริงต้องพึ่งวิชาที่เราเรียนนี่แหละให้ได้ให้ศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ครูใช้ได้อย่างไรเราจะใช้ได้เหมือนครูอย่างนี้เรียกว่าคนมีปัญญา เรียกว่าคนฉลาด เหมือนองคุลิมาและโจร เมื่อเวลาอหิงสกุมาร ตกลงต้องเรียนแน่ ก็รับอาจารย์ว่าเอ้าผมจะยอมเรียนยอมหาองคุลีมนุษย์ให้พันนึง อาจารย์ก็ส่งฟ้าฟืนให้ดาบเล่มสนัดเชียวนี่เอาไป ท่านนั้นท่านองคุลิมานท่านอาหิงท่านอหิงสกุมารนั่นก็อยากร่างตั้งท่าเชียว เจอออกจากอาจารย์แล้วก็เจอมันหาเครื่องร้อยเครื่องอะไรไปเสร็จเชียวติดตัวไป เครื่องแทงนิ้วเครื่องอะไรไปเสร็จเชียว พอออกจากท่านอาจารย์ก็พบใครก็ช่างเถอะเปรี้ยคอขาดเปรี้ยแขนขาดขาดครึ่งตัวตัดเอาองคุลีไปองคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งใครขวางไม่ได้พบไม่ได้ไม่ว่าคนไหนทีเดียวไม่ว่ามนุษย์คนใดไม่ว่าตรงชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำรูดหมด ฆ่าซะจนกระทั่งเล่าลือจนกระทั่ง ระบือลือเรื่องไปว่า ในเมืองสาวัตถีนั่น มีโจรมีมีโจรสำคัญคืออังคุลิมาลโจร ไอ้ที่เรียกว่าอังคุลิมาลโจรนะเพราะนิ้วได้มาแล้วร้อยเข้าตาแข้งแล้วคล้องคอไปตาแข้งแล้วก็คล้องคอไปนับเรื่อยนับนิ้วเรื่อยไปมันจะได้พบกว่าจะครบพัน ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว เรื่องถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่เรื่องถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้กรีธาทัพยกทัพไปปราบอังคุลิมาลโจร ธรรมเนียมกษัตริย์ของโบราณเราน่ะ เมื่อกษัตริย์ต่อกษัตริย์ไปพบกันต้องรำทวนกัน กษัตริย์กษัตริย์ต่อกษัตริย์ด้วยกัน ต้องรำกระบี่รำทวนกันต้องฟาดฟันกันเองใครดีก็ดีไปใครไม่ดีก็ขอขาดไป ไม่ใช่ใช้ทหารรบก็เหมือนธรรมดาในโลกในในบัดนี้นะ เมื่อเมื่อไปเจอจะปางเขาแล้วกษัตริย์ต้องรำทวนเองทั้งนั้น เอาที่มือกษัตริย์ทั้งนั้นเอาที่มือตัวเองทั้งนั้น พระเจ้าเสนทิโกศลก็ท้อพระทัยเอ๊ะ นี่เราไปปราบอังคุลิมาและโจรเขานี่จะต้องไปรำกระบี่กับมันต้องไปรำทวนกับมัน เมื่อมันเกิดมาสตราอาวุธมันก็ลุกเป็นฟืนเป็นไฟ ไอ้เราไม่มีอัศจรรย์เหมือนอย่างกับมันนี่ เมื่อไปรำทวนเขาแล้วคอเราจะขาดหรือคอมันจะคอมันจะขาดเราก็ยังไม่รู้ไม่แน่พระทัย ก็ท้อพระทัยยกทัพรุ่งเช้าจะลกยกทัพไปคิดว่าเมื่อยกทัพไปแล้วไม่ตรงไปทีเดียวเราไปพัก ในวิหารเชตวันไปพักไกลๆอาคังวิหารเชตวันก่อนไปทูลพุทธเจ้าซะก่อน นาง พรามณีผู้เป็นมารดาพอรู้ว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลจะยกทัพว่าเราจะล่วงหน้าไปซะก่อน จะไปบอกลูกชายแล้วซะก่อนให้หนีไปแต่ไม่ไม่ฉะนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลจะฆ่าเสีย พระพุทธเจ้ารู้ พระนางพรามณีไป อังคุลิมาอังคุลิมาและโจรเห็นเขาก็ฆ่านางพรามณีซะฆ่าแม่ซะเอานิ้วซะอีกถึงจะเป็นแม่เป็นพ่อไม่เข้าใจแล้วใกล้แล้วก็เป็นฆ่าทีเดียวก็จะเอานิ้วแกมุ่งเรียนวิชาเท่านั้นก็ไม่ได้มุ่งอะไรแล้ว พระพุทธเจ้าก็รู้ องคุลิมาลโจรนี่เป็นอสีติมหาสาวกองค์สุดท้ายของเรา ถ้าหากว่าฆ่ามารดาซะแล้วเป็นอภัพสัตว์ไม่ได้มรรคผลชาตินี้ คราวขาดอัครสาวกไป ไม่ครบแปดสิบ ได้เจ็ดสิบเก้าเท่านั้น เราจำเป็นหน้าที่จะต้องไป ไปทรมานอังคุมาอังคุลิมาลโจร สอดส่องด้วยพยานศาสตร์ศาสตร์ชาก็เสด็จก่อนไกลๆทั้งหมด อังคุลิมาลไปถึงอังคุลิมาลโจรอังคุลิมาลโจรพอเห็นเข้าเท่านั้นแหละ ว้ายนิ้วนี้มันงามจริง วิชาเราเป็นเจ้าโลกแน่ สำเร็จแน่เจ้านิ้วนี้พอเห็นพอเห็นพระพระบรมศาสดาก็ทั้งพระรูปทั้งพระรัศมีทั้งงดทั้งงามทุกสิ่งดูไม่เบื่อน่าเลื่อมใสน่าไหว้น่าบูชาทั้งนั้น ก็คาดว่าสำเร็จแน่ พอคาดว่าสำเร็จแน่ก็ลู่ใส่ทีเดียวคว้าฟ้าฟื้นได้ลู่ใส่ พอลู่ใส่ปลายเข้าฟัน พอปลายเข้าฟันแล้วพรืดห่างเอาไปยี่สิบสามสิบวา เอาละสิคนนี้ห่างเอาไปซะแล้ว วิ่งอีกเอาคุณมาละโจรออกถึกถึกถึกมาได้รอละจีเจ้า จีก็โจรฟันโจรฟันพรืดไปอีกห่างก็สี่สิบห้าสิบวา ไปไปใหญ่ไปอีกห่างหนักขึ้นทุกที ถ้าวิ่งหนักเข้าหนักเข้าใกล้จะทันวิ่งช้าๆแล้วดูจะใกล้จะทันละ พอใกล้จะทันพอจะฟันแล้วพรืดห่างไปสักนั้นอีกแล้ว เท่าไรเท่าไรก็ฟันไม่ได้ ฟันไม่สำเร็จ พอฟันจนกระทั่งหืดขึ้นคอเหนื่อยเต็มที พอเหนื่อยเต็มทีก็ทำไง คิดว่า นี่เขาเป็นเจ้าโลกก่อนเรา เราไม่ใช่เจ้าโลกแน่เห็นจะเป็นไม่ได้บุญไม่เท่าไม่เท่าทันเขาแล้วท้อในใจพอท้อใจใจมันก็ลดมันก็หมดทิฏฐิมานะ มันก็ยอมจำนนพระองค์เมื่อยอมจำนนพระองค์ก็เปล่งวาจาว่าสมณะหยุดสมณะหยุด พระองค์ทรงเหลียวพระพักตร์มาสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดแน่คำว่าหยุดอันนี้แหละถูกตั้งแต่ต้นจนเป็นพระอรหันต์ คำว่าหยุดอย่างนี้คำเดียวตอนนี้หยุดถูกทางสมณะตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นตัวศาสนาแท้ๆใช่คำว่าหยุดอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นต้องเอาใจหยุด ศูนย์กลางดวงธรรมธรรมการมนุษย์หยุดทีเดียวนั่นแหละหยุดนั่นแหละถูกเป้าหมายใจดำถูกโอวาทของพระบรมศาสดาถ้าไม่หยุดแล้วก็จะปฏิบัติศาสนาไปสักสี่สิบห้าสิบปีก็ช่าง ที่สุดจะมีอายุสัก ร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ปฏิบัติไปสักร้อยปี ถ้าใจหยุดไม่ได้คงสงไม่หยุดเข้าสู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้การมนุษย์ไม่ได้ไม่ถูกศาสนาสักทีหนึ่ง ต่อเมื่อใดหยุดได้แล้วก็ถูกศาสนาทีเดียว ถูกพระโอษฐ์ของพระศาสดาทีเดียวให้จำให้แม่นนะแง่นี้นะ เพราะเราที่ที่ปฏิบัติมาแล้วนี่มันยังไม่ถูกนะ เข้าร่องรอยศาสนามันยังไม่ถูกวันนี้เราจะเข้าร่องรอยศาสนาจะเรียนสมถะ จะทำใจให้หยุดละจะเข้าช่องนั้น วิธีทำใจหยุดดังแสดงแล้วนั้นนะ ถ้าหยุดแล้วแล้วก็ถึงพระอรหันต์ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งพระอรหันต์ทีเดียวนี่แหละทางไปของพระพุทธศาสนาอังคุลิมาลโจร เมื่อหยุดพระองค์ก็ทรงแก้ไข แสดงธรรมะ พระองค์องคุลิมาลโจรก็ได้สำเร็จมรรคผลพระองค์ก็นำออกมาบวชพระทีเดียว นำออกมาไว้ในวิหารเชตวัน เวลาเช้าพระเจ้าปเสนทิโกศลกรีธาทัพไปพัก ยกทัพไปใกล้วิหารเชตวันพักอยู่ข้างนอกวิหาร โตเข้าไปในวิหารไปทูลถามพระบรมศาสดาไปเฝ้าพระบรมศาสดา ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องอำลาไปทรมานไปปราบองค์องคุลิมาลโจร ไปทูลพระพระบรมศาสดาพระบรมศาสดาเรียกองคุลิมาลโจรมา บวชแล้ว ให้ออกมาพอออกมาก็นี่เนี่ย เอ่อพระองค์จะทรงไปปราบองคุลิมาลโจรคนนี้ใช่ไหมพระเจ้าปเสนทิโกศลพอเห็นก็เลยหัวเราะกากตีปีกเจ้านี่แหละพระเจ้าค่ะตีปีกชอบอกชอบใจไม่ต้องไปปราบพระองค์ปราบมาซะแล้ว ทำไมก็กลัวชีวิตอยู่เหมือนกัน เหตุนั้น นี่เป็นมันเป็น <coughs> เป็นนัยยะที่พระองค์ทรงอธิบายรับสั่งให้ในคำเดียวตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์ทีเดียวนะ จำไว้มั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่คำลอยๆคำมีหลักฐานอย่างนี้ จำไว้มั่นนะ